มื้อนี้แกงส้มนะครับเด้อ แกงส้มกุ้ง แกงส้มผักรวม ฝีมือแม่ครัวคนเดิม เชฟคนเก่า อันนี้ผักหัวไชเท้า เอามาต้มก่อน เพราะว่าอันนี้มันสุกช้านะครับ เอามาต้มก่อน ฝีมือแม่ครัว หั่นเป็นลูกเต๋า เรามาต้มใส่น้ำมะขาม อันนี้ทอดปลากินกับอันแกงส้มนะครับเด้อ ทอดปลาแห้งๆ กินกับแกงส้มแซ่บครับ ใส่เกลือลงไป รอดูตอนเสร็จนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง นี่ใส่ผักเข้าไปครับ สารพัดผักใส่เข้าไป
ชิมเอาเอง
แกงส้มผักรวมของยายนีพร้อมเสิร์ฟครับ รสชาติน่ากินมากครับผม แซ่บ พอได้อยากกินก็มาเด้อครับเด้อ แกงส้มผักรวมใส่กุ้ง สุดยอดครับ
ที่มาแล้วที่รับได้บอลเร็วมาทันทีครับทางก็มีของทัดดาวนึกแจ้งกดสบายครับ
มาเด้อครับพี่น้อง
เก็บมานะครับบอลไทย
แกงส้ม
คนนี้ครับทัดดาวนึกแจ้งดูครับ บอลแรกรับมาสวยเลยครับ แล้วจ่ายมาลูกนี้พลิกลูกลงเร็วเลยนะครับทัดดาวถึงช่องพอดีครับ ช่องระหว่างบล็อก
น้ำพริกหนุ่ม มาจากลำปาง แคบหมูมาจากลำปาง
จะเป็นแต้มของทีมชาติไทยนะครับ ขึ้นนำ3-1
เสิร์ฟดีครับลูกนี้ทัดดาวเสิร์ฟแล้วเขารับยากนะครับ control ยาก รับล้นมาก็เสร็จเลยครับ
ดูนะครับวันนี้ทัดดาวจะเสิร์ฟ
กับข้าวหลาย
ไปนะ
กินผู้เดียว
ก็ถือว่าเปิดสตาร์ทได้ดีเลยครับ ในช่วงต้นเซต
เมียก็ทิ้งไปแล้ว เมียเขาไม่อยู่ด้วยแล้ว เมียก็ถิ่มเนาะ
ดาว
อยู่ผู้เดียวครับ
เสิร์ฟมาแล้ว ลิเบโร่เขารับไม่ดีครับใช้การ under ยกมา ให้กับทางอิซามาราคาครับขึ้นตีบอลลูกนี้ลงไปจนได้
ดูจังหวะนี้ครับยกขึ้นมาเป็นบอลแก้นะครับ
ปลาทอดจากตลาด
บอลลึกมาแต่ว่าตีหลบได้สวยเลยครับมาราคา นี่ครับมือซ้ายนะครับ ตีฉีกสวยมากครับจังหวะนี้
วันที่เจอกับเยอรมนีนั้นอิซามาราคานั้นทำไป 24 คะแนน เสิร์ฟโดยวิโรสิต บอลผัดให้ได้บอลไปอีกครั้งหนึ่งพยายามขึ้นตีไปติดบล็อกของทางสโลวีเนีย
ปลาทูมัน
อันเดอร์วางหัวเสาลูกนี้ขึ้นอัชรพร
ขออนุญาตใส่มือนะครับไม่เหมือนกันนะ
จะแม่นแล้วครับแต่ว่ารับลูกนี้บอลปลิ้นออกหลังฮะ
จังหวะตีหัวเสานะครับของมาชาซิต้านะครับ นี่ครับขึ้นมาสูงทีเดียวครับแล้วตีมาลูกนี้เกือบจะลงแขนอัชรพรอยู่แล้วนะครับแต่ว่ารับไม่อยู่ครับบอลค่อนข้างแรง
เป็นมิยาซิต้าครับสูง 187 เซนติเมตรแล้วเสิร์ฟคะแนนนี้เสิร์ฟได้ดีครับมิก้ามิโลซิช
เสิร์ฟเอสเลยครับมิโลซิช
อันนี้ผัด
นำแล้วนะครับสโลวีเนีย
อะไรนะ
นี่ครับจังหวะที่วิภาวีพยายามจะรับบอลมา
ใบเมียง ใบเนียงแต่เมื่อวานกินไม่หมด
โดนไม่ค่อยดีครับตรงนี้
อร่อยครับรสชาตินี่ขม
มิโลซิช
อร่อย
เสิร์ฟมาครับวิภาวีรับได้พรพันธ์ยกไปหัวเสาด้านหลังตีติดบล็อกครับจังหวะขึ้นตีของพิชยา
จังหวะนี้จ่ายมานี่บล็อกเข้ามาทันนะครับ
อันนี้แคบหมูน้ำพริกแมงดา
นี่ครับมา 2 คนเลือกตีมุมตรงครับ นี่ครับโดนบล็อกครับไปโดนซิต้านะครับ
บล็อกกลางของสโลวีเนียชาซาฟานิซิชเองก็ ขึ้นไปกดดันพิทยาได้ดีครับอาร์ครับ ฟานิซิชให้กับทางนาทิชไปหัวเสาหยอดหลังบล็อกครับจังหวะนี้มิชาซิตา
หยอดมาน้ำหนักดีเลยครับ ดูอีกทีครับเห็นมีบล็อกครับเลือกจะหยอดครับซิต้า แล้วออนพันธ์เข้ามาไม่ถึงครับลูกนี้
นี่ครับแคบหมู
นี่ครับ
คนข้างห้องก็ซื้อมาให้
น้ำหนักดีมากครับจังหวะนี้
มิโลซิชเสิร์ฟ
มีเพื่อนบ้านที่ดีก็เป็นแบบนี้ครับ
พรพันธ์ต้องใช้การอันเดอร์ให้กับทางพิชยาขึ้นตีมายก
ของฝากของกินเราก็ต้องแบ่งกัน
สโลวีเนียรับได้ครับได้จังหวะให้ทางซิตาคราวนี้ตีติดบล็อกครับจังหวะที่ตีของมิยาซิตาเปลี่ยนเสิร์ฟได้ครับทีมไทย
เขาให้เราเราให้เขา อยู่ด้วยกันไป
พยายามจะปิดมุมฉี่นะครับซิตา กลายเป็นว่ากดมากไปหน่อยครับ ตีไม่ข้ามเองครับเปเสิร์ฟได้ครับไทย4-6
อ่ะ ช้อนตักไก่ส้มไม่มี
พิมพิชยาเสิร์ฟ สุดรับและยกหัวเสาด้านหลังให้กับทางบาราค่าครับขึ้นตีมุมตรงลูกนี้ลงไป
เลือกที่จะจ่ายมาด้านหลังนะครับมาราคา ดูครับจังหวะที่จ่ายมาที่มือซ้ายหน่อยครับมุมตรงเนี่ยว่างเลยนะครับอัชราพรเลือกที่จะบล็อก
แกงส้มสูตรแม่บ้านนะครับ แกงส้มผักรวมใส่กุ้ง สุดยอดครับอร่อย
7-4ครับ
เสิร์ฟโดยอิซัมราคา 184 เซนติเมตรครับ
ทอด
รับได้แล้วให้อัชราพรครับวนมาตีหัวเสาลูกนี้ตีลงไปที่ว่างครับนี้ตีฉีกเข้าไปในนิดนึงนะ
มิกซ์กันได้ดีครับดูครับมีหลอกก่อนหนึ่งครับแล้วบล็อกของสโลวีเนียเราหลงไปแล้วนะครับไม่มีบล็อกขึ้นตามมาเลยครับจังหวะตีพับเน็ตครับของอัชราพร
ไม่ได้เลย
สวยมากครับจังหวะนี้ของไทย
อัชราพรเสิร์ฟ รับมาแล้วก็นับบิดให้เล่นบอลเร็วไทยยังรับขึ้นมาได้ครับโดยอัชราพรแล้วได้สวนครั้งนี้โดยวิภาวีติดบล็อกนิดนึงนับบิด เซตข้ามมาอัชราพรดูทันครับตามไปเก็บได้กัญญาภาให้มาหัวเสาที่วิภาวีแล้วก็รับลูกนี้กระเด็นออกไปค่อนข้างจะไกลในจังหวะรับของทางโรเวน่าราโมสอียอฟ
น้ำเข้มข้น แม่ปิดวิดีโอให้หน่อย
ประสานงานกันได้ดีครับ
โอเคครับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะถ่าย
ตัวเล่นของไทยครับแล้วนี่ครับจังหวะที่ยกมาให้ยุภาวีตีครับทะลุบล็อกไปได้
เรื่องข้าวโพดข้าว ให้รับชมอีกนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสวัสดีครับ
รับแล้วบอล ออกนอกเน็ตก็พัฒนาไปเลยครับ